ไม่พักสนั่นกันไม่หยุด อะไรนะ โอ้เต้นตั้งแต่พี่ตั๊กแตนมาอันนั้นสนุกไหมฮะ มันมากโอ้แสดงว่าทุกคนนี่ยังวัยรุ่นยังแรงดีกันอยู่ใช่ไหม คือเราวัยรุ่นกันอยู่แล้ว ฮะวัยรุ่นเหลือนิดนึงนอกนั้นอะไรฮะ นอกนั้นแก่เฮ้ยอย่าพูดจริงมาพูดเล่นสิคุณแม่ <laughs> นะฮะ นะฮะ อุ้ยอะไรนะ เต้นได้ตลอดเวลาเลยโอ้อันนี้ผมไม่ได้ร้องนะคุณแม่โยกอยู่นะเนี่ยติดลมอันนี้ติดลม
ไม่พักไม่ได้เดี๋ยวเส้นยุบ
ฮะ โอ้ถึงแม่จะแก่แต่ก็รักเธอนะจ๊ะแหมคำคมมาเชียวอุ้ยขอบคุณครับของหวานลูกอมเหรอ ขอบคุณครับหืมอมเลย คุณแม่คิดก่อนพูดหรือยังฮะ อยากกินเหรอฮะ พอแล้วเหนื่อยแล้ว หนูไปทำอะไรมาลูก หนูไปทำอะไรมาถึงเหนื่อย นั่งรอเลย นั่งรอจนเหนื่อยเลยนี่ต้องลุกขึ้นมาเต้นแล้วมั้งน้องชาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ งั้นเปลี่ยนจังหวะเพลงเร็วแต่มาในสไตล์รำวงกันบ้างอยากดูว่าแต่ละคนมือไม้อ่อนรำสวยกันขนาดไหนได้ไหมครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้สบาย มาก โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา ปั้นไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนละได้ไปแนวหน้าจับใบแดงละได้ทบสองหาน้องๆและพี่ป้านาอาเพื่อนคิวรถและเพื่อนร้านตัดผมบ้านเจดมและเจเล็กเจดา พวกยวนและมันกำแพงหนักพวกยวนและมันกำแพงหนักจะขอสมัครไปตาพระยา สุดยอด โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เชิญหลวงพ่อละห้อยขอต้องห่วงอาเชิญผู้หลวงไปกันเถ หน้าหลวงปู่แหวนนะองค์นี้รุ่นแรกเพิ่งไปเลขกับรองผู้ว่าหลวงพ่อโตไอ้หลวงพ่อโตละนี้ยาโมละของแม่ให้มาหลวงพ่อทวดละอยู่วัดช้างให้หลวงพ่อคลายละพ่อแพ้ต้องคาหลวงพ่อแชมป์ละพ่อแดงพ่อชัยละนี้เหล็กไหลของพ่อให้มาหลวงปู่ฟันหลวงพ่อโสธรกรมหลวงชุมพรละมาช่วยรักษา เลือดไทยและไม่เคยขี้ขลาดเลือดไทยและไม่เคยขี้ขลาดจะรักษาชาติศาสตร์กษัตรา โบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เป็นห่วงแม่ละคนแก่คนเฒ่าน้อยไปเฝ้าละดูแม่ด้วยนะหมูอย่าเลี้ยงมันเสี่ยงนะแม่ ตอนนี้แย่เขาลงราคาหน้าแปลงไหนละเอาให้เข้าเช่าและได้จำนำข้าวนะจ๊ะแม่จ้า ถ้าน้อยแล้วก็มีแฟนใหม่ถ้าน้อยแล้วก็มีแฟนใหม่ไปขอละไม้ให้ชมแม่จ้า โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจะมารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา